กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูวิธีการ ต่อท่อสายน้ำหยดนะครับ แบบง่ายเลยนะครับผม ก็คือของผมเนี่ยใช้ท่อนิ้วครึ่งนะครับ ใช้ท่อนิ้วครึ่งแบบบาง ให้ซื้อแบบบางมานะครับ เพราะว่า เราจะสามารถเจาะง่ายนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยผมใช้เหล็กตัวนี้นะครับ ผมลนไฟนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปนะครับ ผมเจาะเข้าไป นะครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ ก็จะรวดเร็วนะครับ ผมรวดเร็วแต่ว่า ปัญหาของเขาก็คือว่าเขาจะไม่ค่อยแน่นแล้วก็ไม่ค่อยสนิทนะครับ น้ำเนี่ยอาจจะซึมออกทางด้านล่างได้นะครับผม ดังนั้นนะครับผมมีอีกวิธีนะครับ แนะนำนะครับ ก็คือใช้มีดนะครับผม เจาะนะครับ ค่อยๆเจาะนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้นะครับ หมุนแบบนี้ค่อยๆคว้านไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะได้รู เล็กกว่านี้นิดนึงนะครับผมนะครับ ก็จะได้รูประมาณนี้นะครับ เล็กกว่านี้นิดนึง แล้วเราก็ ใช้ หางหนูนะครับผม เนี่ยครับ หรือตะไบนะครับ ตะไบแบบเล็กอย่างเงี้ยครับผม ค่อยๆตะไบนะครับ เก็บขอบ แล้วก็ดูนะครับ ใช้ลูกยางเนี่ยวัดดูว่ารูที่เราตะไบที่เราเจาะเนี่ย มันพอดีกับลูกยางไหมไม่ต้องให้มันพอดีมากนะครับ ให้มันเล็กกว่าลูกยางนิดนึง หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองใส่ลูกยางดูนะครับผม ใส่ลูกยางเข้าไปดู ถ้าเกิดว่ามันคับนะครับ ถ้ามันแน่นแบบเนี้ย ถือว่าใช้ได้เลยครับเนี่ยครับ ลูกยางแน่นแบบเนี้ยถือว่าใช้ได้เลย แล้วเราก็ เสียบ วาล์วสายน้ำหยดเข้าไปเนี่ยก็คือจะแน่นแล้วก็จะ ไม่แทบจะไม่มีน้ำซึมออกมาเลยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เสียบวาล์วเข้าไปนะครับผม แต่ตอนนี้ผมถือโทรศัพท์หนึ่งมือนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็คือผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ พอเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะ แน่นพอดี หลังจากนั้นนะครับ ก็ นำ สายน้ำหยดนะครับ ผมสายน้ำหยดแบบนี้ครับ เข้ามาเสียบเข้ากับหัวนะครับผม เนี่ยครับ เสียบเข้ากับหัวนะครับ ก็คือสายน้ำหยดเราเนี่ย นำมาเสียบเข้ากับหัว หลังจากนั้น ก็ให้เรานะครับ หมุนตัวเนี้ยครับ เข้ามาหนีบ ตัวนี้มันจะมาหนีบกับสายน้ำหยดพอดี ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตามเท่าที่หลาย ๆ ท่านสะดวกเลยนะครับ อยากจะ ได้ยาวขนาดไหน สายเนี่ยครับมันจะมีตัวที่ปล่อยน้ำหยดเนี่ยครับ ออกมา ตั้งแต่ความยาว 20 เซน30 เซน40 เซนนะครับ ตามการใช้งานนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ย ผมใช้ปลูกมะเขือนะครับ ผมใช้ปลูกมะเขือก็จะ ใช้ประมาณ 40 เซนก็ได้นะครับ ผมบางท่านเอามาใช้ปลูกผักอินทรีย์นะครับ ก็ใช้ประมาณ 20 เซนนะครับ จะพอดีนะครับ ตามสายน้ำหยดไปนะครับผม นะฮะ ตัวนี้ผมใช้ถังนะครับ เป็นถังสูบน้ำใส่ถังแล้วก็ปล่อยมา ออกไปตามสายน้ำหยดนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ แนะนำเลยนะครับผมวิธีนี้นะครับ แน่นใช้ดีแน่นอนนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากครับ วันนี้สวัสดีครับ